สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนจ้า สบายดี กำลังเดินทางกลับบ้านค่ะพี่น้อง มาถึงสุวรรณเหรอพ่อ
สุวรรณ
สุวรรณภูมิ ร้อยเอ็ดจ้า เบิ่ง แวะซื้อบั้งไฟให้กัน พ่อกับลูก โอ้ย แม่นคักแม่นแน่ ออกจากบ้านพ่อตอนบ่าย ช่วงบ่ายโมงค่ะ เพราะว่ากินข้าวเที่ยงค่ะ ตื่นนอนแล้วมากินข้าว โทรเอิ้นกันมากินข้าวซะก่อนจั่งเมือเด้อว่าซั่น เพิ่นอยากเฮ็ดลาบเป็ดให้กินพุ้นล่ะ <laughs> บ่มีเวลาเนาะ ว่าสิเมือบ้านแล้วหั้นเถอะ เพราะว่าบางเทื่ออาจจะได้มาก่อนไลฟ์หลายมื้อ เพราะว่าต้องมา 14 ก็ขึ้นบ้านใหม่แม่ยุ้ยเนาะค่ะ ก็สิได้มาร่วมงานเนาะ อันนี้ก็ขาดบ่ได้ เทื่อเพิ่นเทื่อโต <laughs> ก็ซื้อบั้งไฟไปฝากลูกชาย เอาเสื้อแมทบ่นี่ เสื้อแขนยาว 200 พุ้นเด้นะพี่น้อง ซื้อเบิด 200 เลยบ่ แม่นเอาใจคักลูกชายเดียว
เอารับปากแล้วก็ต้องเฮ็ดแล้วเนาะ
แต่ว่าลูกชายรับปากยังบ่เคยได้ <laughs> โอ้ย เขาเรียน บอกให้เขาเรียนนี่ เรียนพุ้น แล่นนำว่าวอยู่ทุ่งนา เล่นนำเด็กน้อย เอ้ย ป.6 แล้ว ลูกชายก็ได้ ก็สิเอาจั่งใด ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะพี่น้อง
เอาอะไรมากมาย
ระหว่างทางก็ฝนตกนะคะ ฮอด
ทั้งฝนทั้งแดดพี่น้อง
อันนี้แดดแล้วนี่ ฮอดเมืองยโสฝนตก ฝนตกแฮงอีกซ้ำ แบบเย็น เย็นหอม หอมดิน หอมไอดิน หอมไอดินกินมีแฮงอีหลีเด้ <laughs> หอมดิน หอมเย็นๆ หอมแบบ ถืกกลิ่นฝนกับไอดินเนาะพี่น้อง คือสิฮู้จักดีว่ามันเป็นกลิ่นแบบใดนะคะ โอ้ ร้านอาหารชวนกันชง ชวนกันชง ก็จะ เมื่อวานนี้ก็แดดฮ้อน เล่นกลางแดด โอ้ย ตายตาย ฮ้อนเอาอีหลีพี่น้อง มันแบบ คือแดดบ่หลาย แดดบ่แฮง แต่ว่าคือมันเอาแหม เอาคักกว่าบางทีแดดลมๆ สิมันก็จะพออยู่แม่นบ่ล่ะคะ แต่ว่าเอานี่ โอ้โห สุดยอดเลย เอาแล้วก็บ่เป็นตาอยู่ฮ้อน ตัวบ่ได้ฮ้อน ก็สิมีน้องเตยกับอันหมีนะคะ ที่มาร้องซอยเพิ่นเมื่อวานนี้ แต่เพิ่นก็มีหมอลำผู้เป็นตัวหลักอยู่ แต่เฮาก็มัน พอตอนเราอยากให้มาขึ้นอันแจมซอยกัน
ฉลองบุญ
ฉลอง ก็เป็นฉลองโบสถ์ ฮะ ผ้าป่า โอ้ ใช่แล้ว เพิ่นจะเป็นเจ้าภาพใหญ่แม่นบ่
แม่น อ๋อ ผ้าป่าฉลองโบสถ์ เพิ่นจะพามาร่วมฉลองโบสถ์
เป็นเจ้าภาพใหญ่ที่ แล้วก็มาเป็นบุญฉลองโบสถ์ เพิ่นเฮ็ดโบสถ์ใหม่ อันนี้ก็จะถึงทางที่จะแยกไปสุรินทร์แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวค่ะพี่น้องเบิ่งฝนตก แต่เป็นตาเย็นอีหลีเด้ มีคันคากหมุน <laughs> ฝนตกห้ามคันคาก เดี๋ยวไปดูกันจ้า ยโสธรฝนตกนะคะ อันนี้โลตัสยโสธรได้ ฝนตก ตกแฮง ก็ถือว่าซุ่มเย็น หอมกลิ่นไอดิน อันนี้แยก
แยกมุกดาหาร
มุกดาหาร ยโสธรเหรอ แยกโลตัส ก็แยกโลตัส <laughs> โอ้ โอ้ มอไซค์เปียกเบิดแน่ พู้น คันคาก เทิงหลังคา คันคากหมุนอยู่
ยาคันคากใหญ่
<laughs> พญาคันคากใหญ่ คือโตบ่น้อยเนาะ ส่ำนั้นถังใหญ่ ถังเก็บน้ำ
ถัง 200 ลิตร
โอ้ พญาคันคาก อู้ ตกแฮงเติบ กะซุ่มเย็น ซุ่มเย็น จากยโสธรนะคะ กะไปเบิ่งอยู่แคนดงบัดนี้นะคะ ฮอดแคนดงแล้วแบบลมแฮงเลยค่ะ พี่น้องคะ ไปเบิ่งนำกันจ้า อุ้ย อุ้ย ลมแฮง
อะไรนี่
มีพายุเข้า
โอ้ย ระวังให้เด้อพี่น้องเอ้ย
อุ้ย น่ากลัวมากเลยจ้ะ แคนดงนี่นี่ โอ้โห อ๋อ อ๋อ สแลมปิว
มืดตึ๊บเลย
โอ้ แม่เจ้า
วันนี้พายุเข้า ระมัดระวังเด้อ
หูลมแห้งบักคัก โอ้ยเก็บของด้วยไหมค่ะ เออตอนนี้มันเห็นหน้าปังตัวนี้เนาะ โอเค โอ้เก้าอี้ตำรวจตกลงมาแล้ว
เรื่องอะไร
มี เป็นนี่แห้งโล่งๆแห้งจะล่มคักเลยนี่ มืดตึบเลย แม่ว่าฝนตกอันโทรหายายยายว่าฝนตก เอามาแต่ฝนเด้อบ่ต้องเอาลมมานำว่าซั่นแล้วว่า อุ้ยลมแรง
เป็นพายุมัน
แม่นพายุฤดูร้อน โอ้แสดงว่าตรงนั้นเปิดไฟแลนกันเต็มเลย นะ รถที่มาโอ้มอไซค์ คือพอจะพอขี่มอไซค์ โอ้
ความบางผู้ใดบ่เจอบ่รู้
ลมแรง โอ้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  อืมต่อสามตัว เอาแขกโทรมาอย่างอีก
แอร์อยู่ต้องมาปรึกษาก่อนมันรับคำสั่งอยู่
โอ้โหลงหมุนเลยลงหมุนเลย ดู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 
มาหมุนนี่ขาวไว้เด้อ เออ
ต้นไม้น่ากลัว นี่
ตกแบบละ
ว้าว ต้นไม้ โอ้ น่ากลัวน่ากลัว
ตัวต้นขาว
ต้นยูคาไงเอ็นดู แล้วเบิ่งระเบิดต้นไม้นั่นน่ะ ลมแห้งคัก รถโยกเลยพี่น้อง อุ้ยจุ
เอาเบรกทำอะไรนะคุณ
จักก็เลยมอไซค์เบรกก็เบรกนะมอไซค์
คนละเลนนะ
มืด โอ้ต้นมะพร้าว
จริงๆต้นมะพร้าวมันใกล้สายแรงสูงน่าจะเอาลงนะ สายแรงสูงนะ ไม่น่าปล่อยให้มันถึงสายแรงสูงอันตราย
เจ้าของหน้า โอ้กูเมืองกระตก แห้งอีกซ้ำน้ำไหลทางเลยอ่ะ สวนป่าดงเพลง
ว่าแต่ความชุ่มฉ่ำ
โอ้พาความชุ่มฉ่ำมาบ้านนะคะ
โอ้ตัวงามครับบ่มีลมนะ
ตกแบบนี้ห้อยตกอยู่คันแบบวิแผ่นดงว่าค่ะนี่ตายานแห้ง ชุ่มเย็นชุ่มเย็น โอ้คูเมืองฝนตกนะคะ ลมแห้งค่ะเกือบน้อง ประคองสร้างความประคองรถนะ
อาจารย์หลังรถดัง
ก็จะฮอดบ้านแล้วนะคะนี่เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว ต้องระวัง เดินทางแบบ รอบนี้ทั้งเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดถนนเขาเจ้าเฮ็ดถนนนำทางมาตลอดตั้งแต่ออกจากยโสมาเลยมันก็แล่นรถบ่ค่อยได้ ก็ต้องค่อย ค่อยไปค่อยมาเอานะคะต้องขับใช้รถด้วยความระมัดระวังนะคะจนฮอดบ้าน
ระวัง แต่ว่าลมเป็นตาย้านเนาะ
ขนาดอยู่ แม่นลมแห้งค่ะ
อยู่ใต้กกไม้เด้อพี่น้องเอ้ยลมเป็นตาย้านบ่ อยู่โซนร้อน
คนนั้นเพิ่นอยู่ทุ่งนาจังซี่ เห็นแต่แบบมองไปมองเพิ่นเฮ็ดนาปัง เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้การติดตามรับชมนะคะรอชมไลน์หนาค่ะว่าหัวหน้าเพิ่นสิมีหยังมาให้พี่น้องเบิ่งอีกนะคะ พวกเราจะ ออกมาในรูปแบบไหนอีกนะคะ ลุ้นทุกไลฟ์นะคะ รอบที่ผ่านมาเมื่อคันโอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ม่วนกุ๊บจีบ
พี่น้องม่วนนำสะพายใจบาปตอนอวสานบ่
<laughs> มีทั้งไห้มีทั้งหัว โอ้ยหัวจนท้องแข็งทั้งหัวจนหืดขึ้นคอหัวรอเขาหลายหัวรอผู้สาว
เวลามันหน่อยเนาะ แล้วบ่มีบทสรุป
ไปไปมากๆกับอันแบบ มันกับอัน คล้ายๆจังได ก็เลยเป็นต้องย่อเวลาเขามันหลายอย่างสินะหลายหลายอย่างหลายการแสดงนะคะ แต่ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะพบกันไหมนะคะคลิปหน้าแล้วในไลน์หน้ารอบ 42 นะคะ เจอกันวันที่ 19 มีนาคมนะคะ พี่น้องคะคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ